สวัสดีครับเดี๋ยวมาฟังพี่น้องสามช่าครับผมท่านใดครับผม อยากลั่นอยากลั่นเดี๋ยวตาแล้วบ้างเดี๋ยวตาแล้วบ้าง <laughs> เข้ามาตามผมมั่ง จัดไปครับผม <laughs> โอ้แต่ลั่นลั่นลั่น ขอบคุณมากครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับขอพี่น้องท่านใดรายงานตัวด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับสามช่ายาวๆ